พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Arena Breakout Infinite เดิมทีเกมนี้เป็นเกมมือถือมาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทำเวอร์ชัน PC นะครับ ขอบอกเลยว่าภาพสวยกว่าในมือถือเยอะก็ตามเทคโนโลยีอะนะ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้สรุปให้ฟังสั้นๆกันละกัน เกมนี้เป็นเกมแนว Extraction หรือว่าลงไปฟาร์มของแล้วก็หนีออกมาให้ได้นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าหนีไม่ได้นะฮะก็จะสูญเสียของไปทั้งหมด แต่ถ้าเกิดหนีมาได้ก็สามารถเอาของไปขายหรือว่าเอาไปใช้ในรอบถัดๆไปได้นั่นเองครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจากเว็บไซต์ทางการของเขาเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเริ่มต้นเกมมาเขาก็จะมีสอนการเล่นก่อนนะครับ กราฟิกโคตรของโคตรสวยเลยครับผม ทางนี้ขึ้นอยู่กับ Spec ของเราด้วยเนาะ และดูนี่มีบรรยากาศตอนฝนตกด้วย เป็นไงล่ะ คือมันตกแบบ real time เลยนะ เมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลย เดินมาแป๊บหนึ่งฝนตกซะแล้ว อุ้ยตกใจหมด พอจบการสอนแล้วครับก็มีหน้าตาให้แต่งเล็กน้อยครับเขามี preset มาให้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแค่เพศชายนะครับ ยังไม่เห็นว่ามีเพศหญิงนะ ทีนี้ก็จำไว้ให้ดีแล้วกันว่าเขาสอนอะไรบ้างนะครับ
There's an operator at Dark Zone.
อย่างเช่น เรื่องของการใส่อุปกรณ์นั่นเองนะครับ อันนี้เขาจะบอกเลยด้านขวาเห็นไหมครับว่าให้ใส่อะไรบ้างนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ สามารถกดปุ่ม F ได้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยก็จะใส่ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าจะให้เราใส่ปืนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็หมวกเนาะ แล้วก็กระเป๋าใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เออ แล้วก็ body armor อีกอันหนึ่ง แต่ยังไม่ จบครับเขาจะให้เราเอาพวกกระสุนแล้วก็พวกไอเทมต่างๆไปด้วยครับ
Weapons and armor won't be enough.
อ่ะใส่เข้าไปเลย อันนี้เขาให้ใส่ สาม อันก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ให้ใส่ first aid เข้าไปด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็เป็น bandage นะครับ โอเค แล้วก็ painkiller แล้วก็อันนี้อันนี้กระเป๋าครับ Standard Military Surgical Kit เออ อ่านผิดขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงเขาจะให้เราเอากระสุนไปใส่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดตัว F ปั๊บ โอเค ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นตัวเกมก็จะให้เราไปลองเล่นขำๆดูหนึ่งแมตช์นะครับ ซึ่งก็จะสุ่มผู้เล่นอื่นเข้ามาเป็นตี้ของเรานะครับ แล้วในแผนที่ผมไม่เจอคนจริงๆนะ เจอแต่ เอ็น พี ซี ที่เขาอยู่ตามบ้านตามอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างชิล งั้นผมจะขอข้ามไปเลยเล่นของจริงเลยดีกว่า สำหรับในช่วงต้นเนี่ยจะเล่นได้แค่ Tactical Op นะครับ ก็คือเป็นหน่วยทหารหลักเลย ลงไปฟาร์มของแล้วก็หนีออกมาให้ได้นะครับ ส่วนเลเวลห้าก็จะเล่น Covert Op ได้นะครับ ก็จะเหมือนแฝงตัวไปเป็น เอ็น พี ซี นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะสุ่มๆมาให้ แล้วก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้นั่นแหละ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือ เอ็น พี ซี ที่อยู่ใน map จะไม่โจมตีเรานะครับ อันนี้ถือได้ว่าค่อนข้างดีเลยล่ะก่อนจะไปลุยนะครับ แนะนำให้ไปดูที่ Contact ด้านซ้ายก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเจอ เอ็น พี ซี แล้วเขามี quest มาให้ครับ แนะนำ ว่ารับ quest ไว้เลยก็ดีนะครับ
I need you to take care of a commission.
เราจะได้รับทั้งอี
Every mission.
เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินมาด้วยจำนวนหนึ่งครับ ส่วนแผนที่ที่จะมีให้เล่นในช่วงแรกคือ map ฟาร์มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะไปเล่น Valley เนี่ยจะต้องเลเวลแปดก่อน เมื่อเราเลือกแผนที่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นคนเดียวดูด้านซ้ายบนครับ เกมเนี้ยเขาจะติ๊ก auto match ไว้ให้ ก็คือไปสุ่มหาอีก สาม คนเอาอะไรแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะเล่นกับเพื่อนก็อินไว้ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดมีเพื่อนนะ ถ้าไม่มีก็ไป add กันก่อนให้เรียบร้อย แล้ว add กันที่ไหน นี่ไงด้านขวาล่างเนี่ยมันจะมีระบบเพื่อนอยู่นะครับ ก็นั่นแหละไป add ไปอะไรกันให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วนใครที่เริ่มเกมไม่ได้ขึ้นหน้าจอแบบนี้แสดงว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับจำเป็นที่จะต้องไปฮิวครับแต่ไม่ฮิวก็ได้นะเข้าไปได้เลยแต่ว่าเลือดเราเหลือแค่เนี้ยมันจะไปไหวไหมล่ะอ่ะเราก็อาจจะกดที่เมนูนี้ครับเพื่อที่จะเรียกหน้าต่างการรักษาขึ้นมาครับแล้วเราก็ไปคลิกที่บริเวณด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับอันนี้เขาบอกว่าเอ้ยครั้งแรกฟรีนะแต่ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะต้องเสียตังค์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะรอให้หายเองก็ได้แต่ว่ามันนานไปนิดนึงนะโอเคเข้ามาในแผนที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่าผม matching หาเพื่อนในทีมไว้นะแต่ดันเข้ามาคนเดียวครับอ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราลองหาของ loot ของกันก่อนคือเรื่องของการ loot ของผมอาจจะไม่เอาให้ดูบ่อยนักนะเดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศการเล่นที่แบบสู้เป็นหลักกันละกันเนาะโอ้ได้ยินเสียง เอ็น พี ซี แล้วครับ ถึกกว่าเดิมเยอะเลย เทียบกับตอนที่ เล่นในโหมดฝึกสอนนะครับเอ้ย โดนยิงอีก ทางไหนวะ หุยโหเต็มเต็มเลย ถ้าค่อยๆยิงทีละนัดแบบนี้ เอ็น พี ซี แน่นอนครับ ดูเหมือนผมจะเจอแล้วครับเขาอยู่ที่สูงแล้วก็ยิงผม น่าจะตัวนี้แหละ โหกว่าจะตาย มีหน้าล่ะผมถึงหาไม่ค่อยเจอ มันอยู่อย่างไกลเลยแล้วยิงมาเนี่ย หุยผมเจอน่าจะนี้เปล่า ทีเดียวแตกครับเข้าหัว ใช่คนที่โวยวายเมื่อกี้เปล่าไม่รู้นะเห็นโวยวายอยู่ <laughs> คุยของก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ เป็น เอ็น พี ซี ชัวร์แบบนี้ อยู่ด้านล่างครับ ที่ผมยิงไปนั่นคือคนละตัว วิ่งลงไปดูดีกว่า บวกเลยประจันบานเลย ประจันบานเลยไปไหนละเมื่อกี้เห็นส่องขึ้นมาไปไหนละ ประจันบานประจันบาน โอเค เล่นไปเล่นมากระสุนเกือบหมดเลยครับอ่ะไม่เป็นไรเราก็สามารถเติมได้นะลากมาใส่แบบนี้ได้เลยครับจะมีการเติมกระสุนให้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับไม่ได้กดปุ๊บเติมปั๊บนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเปิดกระเป๋าแล้วเช็คจำนวนกระสุนให้ดีด้วยครับและระหว่างใส่กระสุนอยู่นั้นทำอะไรไม่ได้นะครับได้แค่เดินครับถ้าเกิดเจอศัตรูก็คลิกขวาเพื่อหยุดนะครับจะได้เข้าไปสู่การต่อสู้ได้เร็วขึ้น ส่วนการปั๊มยากดตัว V เลยก็ได้นะครับก็จะปั๊มได้เลยทันทีครับคลิกขวาเพื่อ cancel นะครับหรือไม่ก็กด V ค้างไว้ก็ได้นะเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะปั๊มยาแบบไหน โอ้ เจอสองคนเลย แบบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน โอเค เฮ้ยสามคนเลยนี่กระสุนหมด นี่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  กระสุนหมด ตอนแรกนึกว่าสองคน เข้าหัวน่าจะลั่นแตกเลยเนาะ อีกคนนึงวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ นั่นไง โอเค ฟังเสียงก่อนเผื่อมีอีก น่าจะหมดแล้วมั้งเฮ้ยเฮ้ยอีกคนนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคุยของเลย อีกคนนึงอยู่ตรงเนี้ย กระสุนหมดอีกแล้ว เฮ้ยนี่น่าจะคนนะเขามีโยกด้วย น่าจะคนนะเขามีโยกด้วย ถ้าบอทจะไม่โยกไง วิ่งเลยกว่าชาร์จชาร์จ แงวคนละห้อง หมดยัง มีโยกหัวด้วย จริงๆอาจจะเป็นบอทก็ได้นะบอทมันก็น่าจะโยกเป็น <laughs> แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าศัตรูตัวไหนเป็นคนใช่ไหมครับเดี๋ยวดูตัวอย่างเลยคือถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยเราจะต้องยิงหลายนัดหน่อยและเวลาเขาล้มอ่ะเขายังไม่ตายทันทีนะครับเหมือนกับเขารอเพื่อนมาชุบนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ยิงซ้ำไปได้เลยนะครับอย่าให้เพื่อนเขามาชุบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มาโซโล่ครับมันจะมีไอเทมที่เป็น dog tag ให้เก็บอันนี้เป็นการบ่งบอกว่าอันนี้คนนะจ๊ะและตอนที่มีการสรุปผลนะครับอันนี้คือจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เราจัดการส่วนอันนี้ก็คือเป็นผู้เล่นอื่นนั่นเองครับ เมื่อฟาร์มของจนพอใจแล้วก็เดี๋ยวหลบหนีกันนะครับถ้าเกิดว่าไปสีเหลืองต้องดูดีๆนะว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าให้จ่าย หมื่นห้าพัน ใช่ไหมถึงจะไปได้ส่วนนี้ไม่มีเงื่อนไขครับต้องลองวิ่งไปดูนะว่าออกได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวเนี่ยออกได้แน่นอนครับ จุดสังเกตของจุดหลบหนีก็คือตรงที่มันมีควันสีแดงนั่นนะครับก็เข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้สิบวินาทีครับแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าจุดหลบหนีเนี่ยเป็นจุดยอดนิยมที่จะมีผู้เล่นมาดักซุ่มยิงเลยครับผมอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ โอเคเห็นไหม รอสิบวิแล้วคนที่อยู่ตรงควันเนี่ยอันตรายมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นไงเป็นไง <laughs> ต้องระวังครับต้องโยกซ้ายโยกขวาดูลาดราวให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าออกไปได้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จครับแล้วก็จะมีการประเมินด้วยนะว่าเราจัดการไปกี่คนนะครับและก็ได้เงินมาโดยรวมแล้วเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการจะไปเล่นรอบต่อไปนะครับแนะนำว่าให้ไปที่กระเป๋าก่อนเนาะแล้วก็เอาของที่เราไม่ใช้นี่แหละมาโยกใส่ไปในด้านขวาครับกดเหมือนเดิมเลยคือตัว F เนี่ยแหละมันก็จะไปอยู่ด้านขวาแล้วแค่นี้แหละครับง่ายๆและถ้าเกิดของมีเยอะเกินไปครับก็อาจจะเอาไปขายได้นะครับก็กลับไปที่ Contacts จำได้ไหมที่ผมให้มารับ quest ก่อนหน้านี้นะครับก็เล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวคนที่สามเขาจะโผล่มาเราก็สามารถที่จะเอาของมาขายกับเขาได้นั่นเองครับทีนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาอะไรไปขายนะครับมันจะมีบอกราคาอยู่แล้วเช่นอันเนี้ยโอ้โหตั้งหมื่นนึงเลยเหรอเดี๋ยวรอบหน้าผมเจอคนที่ใช้อันเนี้ยผมจะขโมยกลับมาขายแต่ว่ามันก็ใช้ช่องเยอะเหมือนกันนะโอเคขายไปเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปขายในตลาดอะทำได้ไหมทำได้นะครับดูด้านซ้ายล่างจะมีคำสั่ง Market นะครับอันนี้คือจะเอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับก็คือผ่านระบบตลาดกลางนี่แหละแล้วเราก็เลือกไอเทมที่ต้องการขายได้เลยนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้ขายได้ทุกรายการนะจะมีบางอันโดยเฉพาะไอเทมที่ได้มาจาก quest อะไรเงี้ยของฟงของฟรีมันจะเอามาขายไม่ได้นะฮะโอเคลองขายดูกันแล้วกันอันนี้เขาจะมีให้เราเลือกราคาด้วยนะครับว่าเราจะวางขายที่เท่าไหร่ ตัวเลขตรงนี้ก็คือมีคนวางขายกี่คนนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือราคาเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเวลาที่เราจะวางขายนั่นเองครับว่าจะวางขายไว้กี่ชั่วโมงเนาะ แล้วก็อันนี้ on sale นะครับ เนื่องจากอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ขายชิ้นเดียวไง ถ้าเกิดเป็นพวกกระทรงกระสุนอะไรเงี้ย พวกนั้นนะมันจะระบุจำนวนได้ แต่ปืนนี่มันระบุไม่ได้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงเลยคือราคาขายนะครับ เราจะปรับให้ต่ำกว่าที่เห็นก็ได้นะ แต่เราไม่สามารถใส่มั่วซั่วได้นะครับ คือเราไม่สามารถตั้งราคาต่ำเกินไปหรือว่าสูงเกินไปได้ส่วนใครจะซื้ออะไรก็ย้อนกลับไปที่ purchase นะครับ ก็ลองดูได้เลยครับ มีของมาขายเพียบ แต่ก็เช็คราคาให้ดีนะ บางที เอ็น พี ซี เขาอาจจะขายถูกกว่าก็ได้ อีกส่วนหนึ่งคือ gunsmith นะครับที่อยู่ด้านซ้ายล่างเหมือนกันครับ มันคือการแต่งปืนนั่นเองครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นบางทีเราไป loot ของมาเนี่ย มันจะมีพวกอุปกรณ์สำหรับการตกแต่งปืนอยู่ด้วยนะครับ นั่นแหละครับ สามารถมาเลือกได้นะครับ และถ้าเกิดว่าไม่มีก็ซื้อได้นะครับ มันมีขายเลยเห็นไหมหลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับ และท่านผู้ชมอย่าลืมว่าตอนนี้เขา Early Access อยู่นะครับ บางอย่างก็ยังไม่ได้เปิดอะไรแบบนั้นน่ะเนาะ โอเคอ่ะก่อนจากนั้นไปไปดู Setting กันนะครับ อยู่ด้านขวาล่าง ที่ผมปรับเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ Field of View นั่นเองครับ คือผมอยากจะเห็นมุมกว้างไง ตัวเกมเนี่ยเขา default มาที่ เก้าสิบ ผมก็ปรับไปร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของภาษานะครับ ยังคงไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ มีแค่นี้ส่วนอันต่อมาที่ผมปรับคือ Head Shake ครับ เวลาเราเดินเนี่ย เนื่องจากเกมนี้มีความสมจริงไง หัวก็จะโยกเยอะอะไรเยอะเงี้ย ผมก็ปรับให้มันเป็น low นะครับ จะได้ไม่ค่อยโยกเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของกราฟิกก็ต้องมาปรับที่ Image ด้านบนนะครับ อันนี้คือผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว มันเป็น overall quality ที่เกมเขาเซตไว้ให้ครับ คือ high เรียบร้อยนะครับ มีการเปิด ดี แอล เอส เอส ด้วยนะครับ อันนี้เฉพาะการ์ดจอที่รองรับอ่ะเนาะส่วนมอนิเตอร์อันนี้ก็ไม่มีอะไรคือเป็นหน้าจอของเรานะครับ แล้วก็ Max เอฟ พี เอส เนี่ยมันปรับได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าเออผมอัดคลิปไปด้วยไง มันปรับ หกสิบ ก็เพียงพอแล้วล่ะนะครับ แล้วก็จะมีการปรับ V-Sync ป้องกันภาพจอขาดใช่ไหมเวลาแบบเออเล่นๆอยู่บางทีจอขาดอย่างเงี้ยก็มาปรับ V-Sync นะครับ แล้วก็จะมีการปรับแยกรายละเอียดตามส่วนเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องของท่านผู้ชมอ่ะนะ ถ้าเกิดไหวก็เปิดได้ High สุดทุกอย่างส่วนเสียงเนี่ยมันจะมีหมวดหนึ่งก็คือการตั้งค่าไมค์คุยกับเพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองดูกันละกันนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้คุยกับใครไงผมก็เลยปิดไว้เลยนะครับ บางทีเจอคนจีนมาชงเช้งชงเช้งเราไม่เข้าใจอ่ะเนาะ อีกอันนึงที่สำคัญจะอยู่ใน control นะครับก็คือเรื่องของการหันหน้าจอนี่เองครับ ใครอยากจะหันเร็วหันช้าก็ปรับได้เลยเต็มที่นะครับผม ส่วนเรื่องของ Key Binding นะครับ หรือว่าปุ่มกดอะไรทำอะไรได้บ้าง มาดูได้ตรงนี้เลยครับ เผื่อใครจำไม่ได้ว่าปุ่มไหนทำอะไรก็ลองมาดูได้ที่นี่นะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเราสามารถเปลี่ยนปุ่มได้ด้วยนะครับ ก็คือคลิกเข้าไปทีนึงแล้วก็กดได้เลยจะเอาปุ่มไหนงั้นเอาไว้ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้แบบฟรีๆนะฮะ ก็โหลดมาเล่นกันได้เลยใน พี ซี นะครับ ส่วนเวอร์ชันมือถือก็เขาไปไกลแล้ว ใครอยากเล่นในมือถือก็ไปเล่นได้ในมือถือนะครับ